อัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ประมาณ 14-15 กิโลลิตร ถือว่าประหยัดมาก ๆ เลยนะคะสำหรับ Accord HYBRID TECH คันนี้ สภาพขึ้นมาแวบแรกนี่คือแบบ เฮ้ย แม่งป้ายแดงชัด ๆ เลยกลิ่นเบาะ แบบ interior ภายในนี่คือแบบ โอ้โห ใหม่แบบตะโกนอะใหม่มาก ใหม่จริง ๆ นะคะสำหรับคันนี้คือใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน ประหยัดกว่าป้ายแดงเยอะมาก ๆ ด้วยและได้เป็นตัวท็อปสุดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับไอรีนรีวิวอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะไอรีนมีรถซีดานขนาด D-Segment นะคะ ก็จะเป็นรุ่นนี้เลย Honda Accord 2.0 Hybrid Tech ปี 2019 เป็นตัวท็อปที่สุด แล้วก็เป็น Accord ใน Generation 10 อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาให้ออปชันอะไรมาบ้างนะคะสำหรับด้านหน้านี่นะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ไฟหน้าจะเป็นแบบ Full LED เต็มระบบเลย มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light สวยนะ จะบอกว่าสวยมาก แม้กระทั่งไฟตัดหมอกของเขาเนี่ยยังเป็นแบบ LED เลย จะบอกว่าออปชันให้มาครบคันเลยนะคะ ไปมาดูด้านข้างบ้าง ล้อก็เป็นล้ออัลลอยเดิมจากโรงงานเลยนะคะ เป็นรูปใบพัด 5 ก้านแบบนี้นะคะ ขนาดซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 235 45 ZR 18 เป็นยางปีนี่เลย 2022 สัปดาห์ที่ 46 เป็นยางมิชลินด้วยนะ ยังใช้ได้อีกยาวๆเลยนะ ดอกยังเหลือๆเลยนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะอยู่ตรงกระจกมองข้างเป็นแบบ LED เหมือนกัน ก็คือ LED เต็มระบบ แล้วก็ตัวนี้นะคะ จะมีเป็น Honda Lane Watch นี่เลย ก็คือเป็นจุดอับสายตาเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวหรือเวลามีรถเข้ามานะคะ ก็จะไปแสดงผลด้านหน้าจอภายในห้องโดยสาร แล้วก็จะเป็น keyless มือจับเป็นโครเมียม ตัวนี้จะเป็นแบบแตะแล้วนะคะ เนี่ยถ้ากุญแจอยู่ใกล้ๆตัวเห็นไหมแค่แตะเฉยๆ แล้วถ้าเวลาจะเปิดก็แค่ล้วงมือไปแค่นี้เอง ไฮโซหรูหราเปิดดูเพจนิดนึง มาดูเพจกันนิดนึงนะคะสำหรับตรงนี้นี่เลยแผ่นเพจเขา นี่เห็นไหม เป็นตัวหนังสือนี่นะคะ จะเป็นรหัสเลขตัวถังนะคะ ก็จะอยู่ด้านนี้ รถสวยมากอะไม่รู้จะติอะไร เพราะว่ามันเป็นปี 2019 นะคะ คิ้วกันสาดมีครบทุกบานและพลังงานเชื้อเพลิงเนี่ยก็เติมได้หมดเลยนะคะ E85 ก็เติมได้นะ แล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ประมาณ 14-15 กิโลลิตร ถือว่าประหยัดมากๆเลยนะคะสำหรับ Accord HYBRID TECH คันนี้ ส่วนด้านไฟท้ายก็จะเป็นแบบนี้เลย ด้านหลังเนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์ให้มาทั้งหมด 4 จุดนะคะ แล้วก็จะมีกล้องถอยหลังมาให้ด้วย มี shark fin นะคะ ด้านบนไล่ฝ้าด้านบนนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3เดี๋ยวเปิดด้านท้ายให้ดูนิดนึง ยกเบาๆเลยนะ ใหม่มาก แล้วก็กว้างมากเลยที่เก็บสัมภาระด้านท้ายเนี่ย จริงๆนั่งด้านในก็สามารถแบบถ้านั่งอยู่ในห้องโดยสารจะเก็บของมาด้านหลังก็เปิดตรงนั้นได้นะ เนี่ยเห็นปะ G10 แผ่นยางรองถาดยางรองของเขายังใหม่ๆอยู่เลยอะ นั่นดูให้ดูด้านหลังกันบ้าง นี่นะคะ ให้ดู body ตัวถัง เนี่ยเดิมๆเลย เห็นไหมพวกรอยยายังอยู่เลยนะคะ รถไม่ได้มีการทำสีใดๆทั้งสิ้น ขอเก็บก่อน ไอตัวเนี้ยยังอยู่นะคะ ชุดปะยางฉุกเฉินมันอยู่ด้านในอ่ะเดี๋ยวจะหยิบให้ดูยังไงดีเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันรุ่นนี้มันจะไม่ได้เป็นยางอะไรนะคะ จะเป็นชุดซ่อมปะยางฉุกเฉินก็เวลาแบบรถเรายางแบนยางแตกก็ใช้ได้ชั่วคราวประมาณ 5-60 โลนะคะ อันนี้ โอเค เดี๋ยวเรานะคะไปดูหน้าห้องเครื่องยนต์กันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูภายในตัวรถไปค่ะ ตอนนี้เราอยู่หน้าห้องเครื่องยนต์นะคะ ของเจ้า Honda Accord Hybrid Tech คันนี้ดูให้ดูเครื่องก่อน ใหม่สะอาดเอี่ยมอ่องมากๆเลย ให้ดูรอย body ต่างๆอ่ะเนี่ยเห็นปะ เนี่ยรอยเบ้าโช้คเดิมๆเลยเห็นปะ ให้ดูเครื่องอ่ะฝั่งนี้บ้าง พวกรอย marking color ต่างๆยังอยู่เลยนะคะเนี่ยเพราะรถมันใหม่จริงๆอ่ะ เนี่ยตามจุดแต้มต่างๆ เห็นไหม เนี่ยทางนั้นก็คือยังอยู่หมด ดูฝากระโปรงกันบ้างเนี่ยเห็นไหมน็อตยังไม่มีขยับนะคะสำหรับคันนี้จะบอกว่า body เดิมสวยมาก คือใครได้คันนี้คือสภาพป้ายแดงเลยบอกเลยนะคะ เนี่ย พวกแผ่นต่างๆ แผ่นเลขเพจมกงมกยังอยู่ครบหมดนะคะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นนะคะเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ขนาด 4 สูบ 16 วาล์วนะคะ แล้วก็ จับคู่กับแบตเตอรี่ไฟฟ้านะคะ ก็จะให้ CC มาอยู่ที่ 1,993 CC ได้แรงม้าสูงสุดถึง 215 แรงม้าเลยก็คือจับคู่กันระหว่างแบตเตอรี่แล้วก็น้ำมันนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์แบบ Earth Dream Technology Hybrid ด้วยก็คือรักโลกอีกนั่นเองนะคะ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวไอรีนนะคะ พาทุกคนไปชมภายในห้องโดยสารตัวรถกันก่อนไปค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ภายในห้องโดยสารของเจ้า Accord Hybrid Tech คันนี้จะบอกว่าสภาพขึ้นมาแวบแรกนี่คือแบบ เฮ้ยแม่งป้ายแดงชัดๆเลย กลิ่นเบาะ แบบ interior ภายในนี่คือแบบโอ้โห ใหม่แบบตะโกนอะใหม่มากใหม่จริงๆนะคะสำหรับคันนี้คือใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน ประหยัดกว่าป้ายแดงเยอะมากๆด้วยและได้เป็นตัวท็อปสุดด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาไล่ออปชันกันบ้างดีกว่าสำหรับคันนี้นะคะ คือเต็มระบบอยู่แล้วอย่างที่บอกนะคะ เป็นตัวท็อปสุดไล่จากทางด้านนี้แล้วกันนะ นี่นะคะก็จะเป็นนะคะเบาะเนี่ยปรับไฟฟ้า8ทิศทางนะ ฝั่งคนขับเนี่ยแล้วก็จริงๆมัน2ฝั่งแหละ แล้วก็มี Memory Set นะคะ ก็คือสามารถเซตได้เลยว่าล็อกตำแหน่งนะคะตำแหน่ง1ตำแหน่ง2เช่นมีคนขับ2คนก็จะได้จำตำแหน่งไว้ทั้งพวงมาลัยนะคะ กระจกแล้วก็เบาะ นะคะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็น Push Start แล้ว นะแล้วก็จะมีโหมดพวก Honda Sensing ต่างๆ เช่นแบบการลื่นไถลเตือนชนนะคะ จุดอับสายตา Honda Lane Watch พวก ระบบของ Honda เนี่ยให้มาเต็มระบบเลยนะคะ แต่ถ้าใครแบบขี้รำคาญนะอย่างกล้องอย่างแบบพวกเตือนต่างๆเนี่ยก็ถ้ารำคาญก็สามารถปิดได้ Parking Sensor เนี่ยบางทีแบบ เฮ้ยนิดเดียวก็ดังเงี้ยเราก็สามารถปิดได้นะ แต่ถ้าเราจะใช้เราก็ตั้งเปิดไว้ก็ได้นะคะเนี่ยการลื่นไถลเวลาฝนตกๆก็คือได้หมดเลย จะมีระบบต่างๆนะคะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นพวงมาลัยนะแบบหุ้มหนังเลยนะคะ ดีไซน์ก็คือสวยงามตามสไตล์ Honda ให้ความหรูหรานะคะ แล้วก็ทันสมัยตามสไตล์เขาเลย ก็จะมี multifunction นะคะ ก็สามารถควบคุม อันนี้ก็คือเลื่อนตรงนี้ได้ แล้วก็ยังเพิ่มเสียงลดเสียงต่างๆ รับสายโทรเข้าโทรออกได้นะคะ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็น Adaptive Cruise Control Adaptive Cruise Control เพิ่มมาด้วยก็คือแบบเหมือนเราล็อกความเร็วจับความเร็วของคันข้างหน้าด้วยนะ ถ้าสมมติรถคันข้างหน้า เกิดเราขับอยู่ 80 แล้วเขาลดความเร็วเหลือ 60 นะคะ รถของเรานะคะ ถ้าตั้ง Adaptive ไว้ก็จะลดความเร็วเหลือ 60 ตามคันข้างหน้านะคะ เนี่ยฮะก็จะมีโหมดต่างๆ ก็แล้วแต่เรา พวกนี้ก็จะเป็นแบบการออกนอกเลนในเป็นระบบของ Honda Sensing เหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่ใช้ก็คือมันจะรำคาญนิดนึง เพราะว่ามันจะคอยดึงพวงมาลัยเราตลอดเวลานะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็น paddle shift paddle shift ก็คือเพิ่มความสนุกสนานในการขับขี่มากยิ่งขึ้น ทดเกียร์เองไปเลยจ้า จะใส่ 1 ใส่ 2 ไล่รอบก็ตามสไตล์นะคะ สนุกสนานไปเลย มาด้านนี้กันบ้างนะคะ เป็นหน้าจอนะคะ touch screen นะคะ จริงๆมันก็กดได้หมดแหละ บังคับได้ทั้ง touch screen สมมติเข้า FM นะคะ แล้วก็กดตรงนี้ก็ได้ หรือจะบังคับจากพวงมาลัยก็ได้ เป็นหน้าจอ touch screen แล้วก็รองรับนะคะ โทรศัพท์สมาร์ทโฟนทุกรุ่น แม้กระทั่ง Apple CarPlay นะคะ ก็เชื่อมต่อได้เลย มี Navigator ด้วยนะคะ ก็เขารู้หมดเลยเต็นท์อยู่ไหนนะคะ จะได้มาถูกไม่ใช่อะไร โอเคนะก็จะเป็นต่างๆ ก็เชื่อมต่อได้หมดเลยนะคะ มีกล้อง เนี่ยเห็นไหมก็จะมีกล้องนะคะ รอบคัน 360 องศาไปเลย ให้มาจุใจครบครันเลยนะคะสำหรับคันนี้ แล้วก็คันนี้นะคะ มีกล้องหน้ารถติดมาแล้วด้วยนะ แต่ว่ายังไม่ได้ใส่เมมนะคะ เดี๋ยวจะใส่เมมได้ โอเค ด้านมาด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นแอร์แบบออโต้แยกฝั่งนะคะ นี่เลย เป็นแอร์ดูโอนะคะ ก็ปรับได้ตามความชอบนะคะ ซ้ายขวา เปิดสำหรับด้านในนะคะ ก็จะมี wireless charger ก็สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้ iPhone หรือโทรศัพท์ที่รองรับ wireless ก็สามารถเสียบเข้าไปแล้วก็ชาร์จได้เลย แต่ถ้าใช้ไม่ได้ก็ยังมีพอร์ต USB นะคะ ก็สามารถเสียบเชื่อมชาร์จโทรศัพท์ต่อได้เลย โอเค อันนี้มันจะเป็นสายกล้องจริงๆ มันช่อง power outlet แหละ แต่ว่าเขาต่อกล้องขึ้นไปนะคะ ใช้เสียบตรงนี้เป็นตัวจ่ายไฟ เกียร์นะคะ เป็นเกียร์แบบ ECVT นะคะ แถวตรงเลยเห็นไหม ง่ายๆ มีโหมด Econ โหมด Sport แล้วก็ยังมีโหมด EV ก็คือถ้าต้องการใช้แบตเตอรี่อย่างเดียวเนี่ย ก็สามารถใช้โหมด EV ได้นะคะ ก็ช่วยประหยัดน้ำมันนะคะ มี Parking ก็คือจอดนะคะ ก็เป็นเบรกไฟฟ้า เบรกโฮอันนี้ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละ ให้มาใหญ่มากเลย Accord Gen 10 เนี่ย คือใหญ่แบบตะโกนเลยนะ กว้างมากนะคะ มาดูด้านในกันบ้าง ก็จริงๆ อันนี้มันก็อยู่ข้างบนนะคะ วางเหรียญ แล้วก็ยังมีช่องพอร์ต USB อีกหนึ่งพอร์ต เผื่อชาร์จแบตอีกนะคะ เพียงพอต่อการใช้งานแบบครบวงจรเลย ส่วนเบาะฝั่งคนนั่งเนี่ยก็นี่เลยนะคะ ก็เขา ติดตั้งเป็นตัวนี้มาก็คือถ้าสมมติแบบมีลูกเล็กหรืออะไรเงี้ยจะปรับให้น้องก็ได้เนี่ยก็กดไปเลยนี่เลย โอเค และที่ไฮไลท์สุดของคันนี้นะคะ ก็คือ หลังคาซันรูฟนั่นเอง อ๋อ เป็นไงล่ะ นี่วันนี้บรรยากาศดีด้วยนะคะ ไม่มีแดด ไปเปิดซันรูฟรับลมชมทะเลได้เลย ดีมากเลยนะคะ นี่ไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะคะ ออปชั่นดูรามาเห่าครบคันเลย โดยส่วนตัวเนี่ย ภายในเนี่ยเอาไปเลย 95% คือมันใหม่มาก ใหม่จริงๆนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยคือ รถใหม่จริงๆ และคันนี้นะคะ เป็นรถบ้านด้วยนะ สวยมาก โอเค เดี๋ยวเรานะคะ ลองไปดูด้านหลังกันบ้างว่าเป็นยังไงไปค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ภายในห้องโดยสารตอนหลังของ Honda Accord Hybrid Tech คันนี้แล้วนะคะ ก็ จะบอกว่ากว้างมากเลยเนี่ย เห็นปะ พื้นที่ข้างหลังนั่งสบายนะ เบาะก็ นุ่มนวลดีนะคะเนี่ยกดให้ดูเลย ไม่ได้เป็นเบาะแข็งๆนะคะ ใช้วัสดุที่ค่อนข้างนุ่มนวลก็นั่งสบาย ส่วนเรื่องออปชันเนี่ยก็จะมีอย่างด้านข้างก็จะเป็นม่านข้างนะคะ ก็ เนี่ยถ้าต้องการแบบบังแดดก็ยกขึ้นมา ถ้าไม่ใช้ก็เก็บไปก็ไม่ได้เกะกะรกหูรกตาอะไรนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมีช่องนี่ คือให้มาเยอะมากนะ ถ้าเปรียบเทียบกับรถปกติให้มาแบบ เยอะมากพอเพียงพอต่อการใช้งานจริงๆ คือไม่ต้องแย่งกันเลยอ่ะ ไหนมาดูช่องกลางซิ นะคะ ก็มีช่องวางแก้วให้อีก2ช่องเหมือนที่บอกตรงนี้ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยก็ไขเปิดเอาของใส่ด้านหลังได้เลยนะคะ ตรงนี้ เข็มขัดนิรภัยครบทั้ง3จุดนะคะ มีสามารถติดตั้งคาร์ซีทให้น้องๆได้ด้วย แล้วก็ ไฟเพดานเนี่ย ก็แยกฝั่งไปเลยซ้ายขวา ไม่ต้องแย่งกันก็บอกคันนี้ออปชั่นครบมีแอร์ตอนหลังไม่ต้องกลัวร้อนนะ ไม่ต้องกลัวว่าแอร์ด้านหน้าเนี่ยจะส่งมาถึงด้านหลังนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไอรีนพาทุกๆคนไปทดลองขับก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวไปค่อยไปสรุปราคากันไปค่ะ พยายามปรับเบาะก่อน ตรงนี้นะคะก็จะมีจอแสดงผลนะ เป็นแบบ รอบความเร็วของเรานะคะ จะเป็นสีขาวๆในกล้องน่าจะมองไม่เห็นแหละ แต่ว่าถ้าเป็นคนขับอาจจะมองเห็น ก็แล้วก็คันนี้นะคะ เลขไมล์จะอยู่ที่ 42,000 กิโลเท่านั้น เนี่ยน้อยมากเลยนะ เลขไมล์อะเหมือนได้รถป้ายแดงอะค่ะ คันนี้อย่างที่บอกนะ โอเค ทดลองขับกัน นี่นะคะ อัตราเร่งรอบต้นจัดมาก สำหรับแป๊บเดียวขึ้น 80 แล้วอะเห็นปะ อัตราเร่งรอบต้นจัดมากนะคะ แล้วก็ช่วงล่างเนี่ย ถือว่า นุ่มหนึบเกาะถนนนะ ไม่ได้กระด้างอะไรเลยนะ จริง แป๊บเดียวขึ้น100นะลินยังไม่ได้เหยียบอะไรเยอะเลยนะ ก็ถูกใจสายมุดนะคะ แล้วก็ได้รถเก๋งที่นั่ง ถือว่าใหญ่อะ Accord อะนั่งสบาย แล้วก็ออปชั่นครบครันนะ ถ้าใครชอบซิ่งด้วยขับสนุกด้วย ตอบโจทย์แน่นอน HYBRID TECH นะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยค่ะ เบรกก็ดี เนี่ยพวกระบบต่างๆ เขาก็จะแจ้งเราอยู่ตรงนี้ หน้าจอเรา เนี่ยค่ะ รถขับนิ่มมากเลย เห็นปะ พวงมาลัยก็ศูนย์ดีมากเลยนะคะ ช่วงล่างดี ไม่รู้จะติอะไรเลย รถมันใหม่มากเลยอะ จริงๆ ถ้าใครอยู่ไม่ไกลนะคะ ก็สามารถเข้ามาทดลองขับได้นะที่เต็นท์บิ๊กคาร์ของเรานะคะ หรือถ้าอยู่แบบว่า ไม่ได้ไกลมากสักประมาณ100กว่าโล200โลเนี่ยก็บอกได้สามารถนำรถตัวจริงมาให้ดูได้เลยนะคะ แล้วก็ใครติดปัญหาเรื่องอาชีพต้องการจัดไฟแนนซ์อาชีพอะไรนะคะ รายได้เท่าไหร่ถึงจะซื้อคันนี้ได้ ก็ลองทักมาสอบถามไอรีนได้เลย เนี่ยรอบจัดมากขับสนุกมากคันนี้ รถมันแรงมากเลย <laughs> รถแบบได้ดังใจมากเลยอะอันนี้ถ้าพูดจริงๆส่วนตัวก็คือชอบนะ Accord Hybrid อะ มาขับสนุกมากอะ ว้ายรถติดไหมเนี่ย ลองดูนะ มันจะไม่ได้ขึ้นเป็นตัวเลขนะคะ แต่ว่ามันจะขึ้นเป็นขีดๆตรงสัญลักษณ์ดีอะแต่ถ้าถามว่าถ้าเวลาเราไม่ใช้มันก็กลับ เนี่ยมันก็จะดึงรอบเรานะคะ เนี่ยเห็นไหม มันก็จะขึ้นโชว์หน้าจอ แต่ถ้าเราไม่ใช้มันก็จะตัดเข้าเกียร์ดีปกตินะคะ ก็คือไม่ต้องกังวลว่าจะอันตรายเนี่ยเห็นไหมเลนวอชทำงาน ก็ช่วยเพิ่มความปลอดภัยเวลาเราแบบเฮ้ยมันพ้นยังวะอะไรเงี้ยก็ได้ช่วยได้ขึ้นเยอะเลย หรือว่าจะจอดจะถอยนะคะ หรือว่าแบบ เหมือนมีระบบช่วยจอดด้วยนะสำหรับคันนี้เดี๋ยวไปถึงเต็นท์เล่นให้ดูนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่เต็นท์เลยละกันนะคะ เดี๋ยวเราจะลอง ระบบช่วยจอดนะคะ แล้วก็เลือกเป็นเริ่มต้น ไปทางขวา แล้วก็เขาบอกว่าให้เปลี่ยนตำแหน่งไปยังเกียร์ R นี่นะคะ แล้วก็ให้เปลี่ยนตำแหน่งไปยังเกียร์ R แล้วเขาบอกว่าให้เราถอยรถ ใช่ไหม หยุดรถ เปลี่ยนตำแหน่งไปยังเกียร์ D แต่พวงมาลัยมือไหนเห็นปะ พวงมาลัยมันจะหมุนเอง เห็นไหมเมื่อกี้ เห็นปะ เห็นไหมคะ พวงมาลัยมันจะหมุนเอง เนี่ยแล้วก็ช่วยจอดได้ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ดูภายนอกภายในไป test drive มาเรียบร้อย ก็ขอทวนกันอีกครั้งนะคะสำหรับคันนี้ Honda Accord Hybrid Tech นะคะ เป็นเครื่อง 2.0 นะ ปี 2019 นะคะ หรือ Accord Generation 10 นะคะ ก็สำหรับคันนี้นะคะ ราคาเปิดตัวป้ายแดงอยู่ที่ 1,799,000 บาท แต่สำหรับ Big Car เรานะคะ ขายเพียงแค่ 1,239,000 บาท ประหยัดกว่าป้ายแดงเนี่ย 550,000 กว่าบาทเลยนะ จะบอกว่าประหยัดไปเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะ ใครที่สนใจนะ จะบอกว่าของเรานะคะ มีดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.39%เท่านั้นสำหรับคันนี้จะบอกว่าคุ้มค่ามากๆ ดอกเบี้ยเนี่ยเทียบเท่าป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ อยากเข้ามาชมตัวจริงของคันนี้ก็สามารถเข้ามาได้ที่เต็นท์บิ๊กคาร์ของเรานะคะ ตั้งอยู่ถนนกาญจนาภิเษกนะคะ ก็ถ้าลูกค้าเนี่ยมาจากเส้นเพชรเกษมมุ่งหน้าบางบัวทองเนี่ยเต็นท์บิ๊กคาร์ของเราจะอยู่ตรงสะพานกลับรถเกือกม้าแรกทางซ้ายมือนะคะ หรือถ้ามาไม่ถูกก็สามารถโทรสอบถามไอรีนได้ที่เบอร์ 0944969363 นะคะ หรือจะสะดวก add ID Line มาคุยกันก็ได้นะคะ อยากชมคันไหนนะคะ หรืออยากขอรูปรายละเอียดเพิ่มเติมก็ลองทักมาคุยกันดูนะคะสำหรับวันนี้ก็พูดจาผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจ แล้วก็ฝากดูด้วยนะคะ ว่าคลิปหน้าไอรีนจะมารีวิวอะไรไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com